DJI NEO โดรนลำจิ๋วที่ทุกคนอยากได้นะครับ ราคาถูกมากเลยครับ ชุดซิงเกิลแค่ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้น นี่คือโดรนที่บินง่ายมาก คนที่บินโดรนไม่เป็นก็บินได้นะครับ เลือกใช้งานได้ สาม แบบ บินด้วยตัวเอง ควบคุมด้วยโทรศัพท์มือถือ หรือจะบินด้วยรีโมทแบบมืออาชีพ นี่คือโดรนตัวแรกสำหรับพวกคุณ
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ คลิปรีวิว DJI NEO โดรนจิ๋วลำนี้มาช้าแต่มานะ คนอื่นเขาขึ้นคลิปรีวิวไปหมดแล้วครับ ผมเพิ่งมีเวลาทำ <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่หลามทำเนี่ยคุณก็จะได้รับรู้เรื่องเกี่ยวกับโดรนตัวนี้อย่างละเอียดอย่างแน่นอนนะครับ DJI NEO นะครับนี่คือโดรนลำจิ๋วที่หลายคนรู้จักดี แล้วหลายคนน่าจะกำลังอยากได้มันอยู่ตอนนี้นะฮะเรื่องแรกที่น่าสนใจมากๆของเจ้า DJI NEO ตัวนี้ มันคือโดรนลำจิ๋วที่ราคาถูกมากๆครับในชุดซิงเกิลของเขาเนี่ยราคาแค่ หกพันหกร้อย บาท เรียกว่าเป็นโดรนที่ราคาถูกที่สุดของ DJI เท่าที่เคยมีมาเลย ถูกมากๆนะฮะแล้วในชุดซิงเกิลเนี่ยง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากนะครับมีตัวโดรนนะครับมีใบพัดสำรองมาให้ แล้วก็มีแบตหนึ่งก้อน แค่นี้เองครับใช้งานได้แล้ว คนส่วนใหญ่เนี่ยอยากได้โดรนตอนไหน เวลาเราไปเที่ยวตามที่ต่างๆครับเห็นวิวสวยๆอู้อยากได้โดรนสักตัวหนึ่งมาบินถ่าย Selfie สวยๆแค่นั้นแหละ แต่ส่วนใหญ่คนน่ะบินโดรนไม่เป็นด้วยซ้ำไป แต่อยากได้ช็อตโดรน เพราะฉะนั้นมันต้องมีโดรนสักตัวหนึ่งครับที่สามารถบินได้ด้วยตัวเอง ซึ่งก็คือเจ้า DJI NEO ตัวนี้แหละครับ คุณไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยนะ คุณไม่ต้องบินโดรนเป็นด้วย แล้วคุณไม่ต้องไปหัดด้วย คุณแค่ซื้อตัวนี้มานะครับ เปิดมันบนมือแล้วให้มันบินขึ้นไป แล้วก็มันก็ถ่าย Selfie ให้คุณ แล้วก็เอาลงมาบนมือ แล้วก็ไปเที่ยวต่อ แค่นี้เลยง่าย ๆ ในชุดซิงเกิล หกพันหกร้อย บาท ถ้าคุณอยากจะเพิ่มประสบการณ์ขึ้นไปอีกนิดนึง คุณอยากจะเป็นมืออาชีพนิดหน่อย คืออยากจะควบคุมด้วยรีโมทเลย อยากจะบินไกลๆ คุณก็สามารถซื้อชุด Fly More Combo ได้ ชุด Fly More Combo เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท โดรนหนึ่งตัว พร้อมใบพัดสำรอง ให้แบตเตอรี่มาอีก สอง ก้อน รวมทั้งหมดเป็น สาม ก้อน แล้วก็มีเคสชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วย นี่ ปิดท้ายด้วยรีโมทคอนโทรลครับ อาร์ ซี เอ็น สาม ตัวนี้เนี่ยพอจับคู่กับโดรนตัวนี้ปั๊บบินไปโน่นเลยครับ บินกันไปเป็นกิโลกิโลเลย ห้าหก กิโลสบายๆ เรียกว่าฝึกบินได้แบบมืออาชีพเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ คนที่เอาไว้ใช้ท่องเที่ยว คุณก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก คุณก็พกตัวนี้ตัวเดียวเบาๆเล็ก ๆ แบบนี้ กับคนที่อยากจะซื้อโดรนตัวแรกมาฝึกบิน แล้วเดี๋ยวค่อยขยับขยายความสามารถของตัวเองขึ้นไป ก็ตัวนี้อีก เพราะฉะนั้นมันเหมาะมากๆเลย เดี๋ยววันนี้รีวิวให้ดูอย่างละเอียดครับ DJI NEO เรามาดูดีไซน์ของเขาก่อนเลยนะครับ นี่คือโดรนลำจิ๋วจิ๋วแค่ไหนดูสิครับ ขนาดเท่าฝ่ามือผมเองนะครับ ถ้าเทียบขนาดกับโดรนรุ่นก่อนหน้านี้ ตัวที่เล็กมากๆเลยของ DJI ก็เป็น DJI Avata ตัวเนี้ยเล็กกว่า Avata อีกครับ <laughs> ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยโอ้โห Avata ตัวโตกว่าเยอะ เล็กและเบาครับน้ำหนักของเขาเนี่ยแค่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัมเท่านั้นนะครับ พอพูดเรื่องน้ำหนักของโดรนเนี่ยก็จะมีความเชื่อที่ฝังใจของหลายๆคนมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล จะมีคนตั้งคำถามขึ้นมาทันทีในคอมเมนต์ใต้คลิป พี่ครับโดรนที่น้ำหนักน้อยกว่า สองกิโลผมทราบมาว่าไม่ต้องลงทะเบียนกับกสทช.ไม่ต้องขออนุญาตการบินพลเรือนใช่ไหมครับ เรื่องนี้ผมอยากจะบอกว่าเป็นเรื่องที่เก่ามากๆแล้วนะครับ คุณลบความคิดนี้ออกไปจากหัวคุณได้แล้วนะฮะ มันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้ครับ โดรนลำไหนก็ตามที่ถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอได้ มันจะน้ำหนักเท่าไหร่ก็ตามแต่ คุณต้องทำสิ่งนี้ครับ หนึ่ง ลงทะเบียนกับทางกสทช.สอง เพื่อไม่ให้คุณไปละเมิดใคร คุณต้องมีประกันภัยโดรนด้วย ต้องทำประกันภัยด้วย สาม ทำใบอนุญาตบินโดรนจากกรมการบินพลเรือน แล้วเวลาบินให้สังเกตจุดที่คุณยืนอยู่นะครับ ถ้าคุณยืนอยู่ในที่ที่เป็นที่ส่วนบุคคล ขออนุญาตเจ้าของที่ ถ้าคุณยืนอยู่ในที่ที่เป็นที่สาธารณะ ขอเจ้าหน้าที่รัฐ แค่นี้เลยครับ กฎกติกาของการบินโดรนง่ายๆแค่นี้เลย ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก กลับมาที่ DJI NEO ต่อนะครับ ตัวเล็กๆเบาๆแบบนี้นะครับ แล้วเขาทำ Propeller Guard มาด้วย มันเป็นโดรนที่เหมาะสำหรับการบินในทุกๆที่นะครับ จะบินในบ้าน จะบินในที่โล่งแจ้ง บินได้หมดเลยนะครับ ตัวโดรนเนี่ยนะฮะ เนื่องจากเป็นรุ่นราคาถูก เขาจะไม่มีเซ็นเซอร์กันชนเลย เขาก็จะมีแค่เซ็นเซอร์วัดความสูงอย่างเดียว เพราะว่ามันเหมาะสำหรับเอาไว้ขึ้นลงบนมือเรา แล้วก็ไม่มีเซ็นเซอร์ใดๆเลยนะครับ ตัว gimbal ก็เป็น gimbal แกนเดียวนะครับ ทิ้วขึ้นทิ้วลงได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาทำมาเนี่ยในราคาประหยัดมากๆ เวลาบินเราก็จะสามารถใช้งานได้หลากหลาย ผมจะทยอยไปทีละเรื่องนะครับ เริ่มต้นจากการบินด้วยตัวเองก่อน DJI NEO สามารถบินได้ด้วยตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องบังคับควบคุม ไม่ต้องมีรีโมทคอนโทรล ไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมใดๆเลยนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยใช้งานง่ายมากนะครับ คุณซื้อมาชาร์จแบตให้เต็ม เสียบแบตเข้าไปที่ใต้ท้อง แล้วเวลาจะบินนะครับ คุณกดปุ่มเปิดนะฮะ ปุ่มเปิดจะอยู่ด้านท้ายลำนี้ กดสั้นหนึ่งที ยาวหนึ่งที เพื่อเปิดตัวโดรนหลังจากนั้นนะครับ ตัวโดรนเนี่ยเขาจะมีปุ่มด้านบนอีกอันหนึ่งนะฮะอ้ออย่าลืมเอาฝาครอบ gimbal ออกด้วยนะ <laughs> แล้วก็มาเลือกโหมดการบินครับ โหมดการบินเนี่ยนะฮะตัวปุ่มด้านบนเนี่ยจะสามารถกดแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆได้ มันจะเป็นวงกลมวนไปเรื่อยๆนะครับ มีทั้งหมด หก โหมดด้วยกัน โหมดแรกก็คือโหมด follow โหมด follow นี่คือจะ tracking เดินตามเรา แล้วที่เหลือจะเป็น quick shot ที่เคยมีในโดรน DJI รุ่นก่อนหน้านี้ มันจะทำให้คุณทำช็อตสวยๆ ในการสั่งงานได้ง่ายๆนะครับ สมมติคุณไปเที่ยวเนี่ยนะฮะ คุณไม่ได้อยาก follow อย่างเดียว คุณอยากทำโดรนนี่โชว์แบบวิวกว้างๆว่าที่ที่คุณยืนอยู่เป็นแบบไหนอะไรเงี้ย คุณก็กดได้ ทุกครั้งที่กดเนี่ยเขาจะมีชื่อโหมดบอกครับว่า
Follow.
Droney. Circle. Rocket. Spotlight.
แล้วโหมดที่หกเนี่ยก็จะเป็นโหมดที่เรียกว่า Custom ซึ่งเราสามารถไปเลือก Quick Shot ในโหมด Custom ได้อีก สาม อัน มี Helix มี Boomerang แล้วก็ Directional Track
Boomerang.
เดี๋ยวทำให้ดูทีละโหมดง่ายๆนะครับ วิธีการใช้งานง่ายมาก พอเลือกโหมดเสร็จปั๊บเนี่ยคุณกดปุ่มค้างอีกทีหนึ่งแล้วแบมือไว้อย่างนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะบินขึ้นจากมือเราเลยอ่าพอคุณเลือกโหมดเสร็จเรียบร้อยเอาสมมติผมยกตัวอย่างเป็นโหมด follow ก่อน ซึ่งมันเป็นโหมดแรกที่ทุกคนต้องใช้งานนะครับ โหมด follow เนี่ยใช้งานง่ายมาก พอคุณเลือกเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคุณกดค้างตั้งให้โดรนหันหน้ามาหาคุณ แล้วแบมือไว้แบบนี้ครับ กดค้างเขาจะบอกว่า Drone start นะฮะ แล้วก็นับถอยหลัง three two one แล้วมันก็จะบินแวบขึ้นไปเลย พอบินขึ้นไปเนี่ยนะฮะเขาก็จะบินนิ่ง ๆ อยู่กับที่ แล้วเขาจะทำการ tracking หน้าเราครับ พอ tracking หน้าเราคราวนี้โดรนมันจะตามเราครับ เป็นโหมด follow เราเดินไปไหนนะฮะ โดรนก็จะบินตามเราไปนะฮะ ถ้าเราเดินหันหลังเขาก็จะเดินตามเราไปเรื่อยๆ ขี่จักรยาน ขับรถอะไรก็ได้นะครับ บินไป สิ่งที่คุณต้องคอยระวังก็คือ ในที่ที่โดรนบินไปเนี่ยนะฮะ มันต้องไม่มีสิ่งกีดขวางนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ถ้ามีสิ่งกีดขวางอย่างเช่นต้นมงต้นไม้ บางทีคุณไปเดินเลี้ยวหลบต้นไม้ คุณคิดว่าคุณจะเล่นไล่จับกับโดรนเนี่ย คุณสลาลมเนี่ยนะฮะ อย่าเร็วนะฮะ เขาจะบินตามช้าๆ ถ้าเขางงเนี่ยเขาบินชนต้นไม้ได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้งานด้วยความระมัดระวังนะครับ โหมดที่สองครับ นั่นก็คือ Dronie Dronie คือการให้โดรนเนี่ยบินจากหน้าเรานะครับ Selfie เราแล้วถอยออกไป เพื่อโชว์สถานที่ว่าตอนนี้เรายืนอยู่สถานที่ไหน ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะว่าจะเอาใกล้เอาไกลนะครับ เวลาจะบินโดรนนี่เนี่ยเช็คนิดนึงก่อน ว่าเขาจะถอยออกไปกี่เมตร แล้วก็ดูว่าระยะที่เขาถอยเนี่ยมีอะไรกีดขวางอยู่หรือเปล่า โดรนนี่ก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้โชว์สถานที่ได้ดีนะครับ หรือถ้าอยากได้มุมสูงๆ top view rocket มันจะบินขึ้นมาเหนือหัวเรากดกล้องลง แล้วก็ดีดโดรนขึ้นฟิวขึ้นไปสูงๆ ตรงๆ ให้เราเห็นภาพมุม top view ได้สวยๆ Circle อันนี้ยอดนิยม หลายคนชื่นชอบครับว่าเวลาถ่ายโดรนก็อยากจะให้โดรนบินรอบๆ เพื่อโชว์ว่าวิวทิวทัศน์ที่อยู่รอบๆ เราตอนนี้ มันจะบินเป็นวงกลมรอบเราเลย อันนี้คือ Circle Spotlight ครับ Spotlight นี่คือโดรนจะอยู่กับที่นะฮะแล้วคุณก็เดินไป คุณเคลื่อนที่ไป โดรนเขาจะไม่วิ่งตามนะ แต่เขาจะ pan ตามคุณ คุณเดินซ้ายเดินขวาอะไรเงี้ย เพื่อให้เห็นสถานที่กว้างๆ คุณเดินออกไปไกลหน่อยก็ได้นะครับ หรือว่าเดินเข้ามาใกล้ก็ได้ โหมดที่ หก ครับคือ Custom ซึ่งถ้าคุณเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ คุณสามารถเข้าไปเลือกได้ เลือกเป็น Quick Shot ได้อีก สาม ตัว เลือกตัวใดตัวหนึ่ง อย่างเช่นตัวแรกคือ Helix Helix นี่จะคล้ายๆ Circle แต่มันจะสวิงรอบตัวคุณจากวงเล็กๆก่อน แล้วมันจะค่อยๆขยายออกไป เรียกว่าบินแบบยากันยุงครับ มันจะค่อยๆออกไปเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้ก็สวยดี กับอีกแบบหนึ่งคือ บูมเมอแรงอ่าบูมเมอแรงนี่ก็บินรอบๆเราเหมือนกันแต่ไม่ได้สวิงออกอย่างเดียวครับมีสวิงเข้าด้วยอ่าอันนี้เป็นมุมพี่เบิร์ดเลยนะฮะขว้างบูมเมอแรงไปแล้วก็บินกลับมาเนี่ยฮะจะสวิงเข้ามาหาเราแล้วก็เข้าๆออกๆอยู่อย่างนี้นะฮะสวยงามดีกับปิดท้ายด้วย directional track directional track เนี่ยบางคนที่ไม่เคยใช้จะงงมากว่ามันเหมือน follow เลยมันก็คือบินตามเรานั่นเองใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยโหมด follow เนี่ยมันจะตามเราอย่างเดียวนะแต่เวลาเราเดินเข้าไปหามันมันจะไม่ถอยหลังแต่ถ้าเป็นโหมด directional track คุณเดินเข้าหาโดรนโดรนจะถอยหลังครับอ่ามันต่างกันตรงนี้นะครับคุณสามารถเดินเดินสวนกับโดรนได้อะเดินแบบเดินกดดันโดรนให้โดรนเดินถอยหลังไปได้เพราะบางคนอาจจะบอกว่า follow เห็นแต่ท้ายทอยไม่เห็นเท่เลยอะไรเงี้ยอยากจะขี่จักรยานแล้วให้โดรนบินถอยหลังถอยไปเรื่อยๆนะฮะเวลาถอยดูระยะด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวตุงตะข่าย <laughs> ครบหกโหมดแล้วครับอันนี้คือวิธีการบินแบบอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องควบคุมอะไรเลยนะครับเวลาที่เราจะให้เขาลงเนี่ยเราก็แค่เดินไปแล้วเอามือมาช้อนข้างใต้เขาเซ็นเซอร์วัดความสูง detect ได้ว่ามีมือเราเขาจะลงเลยนะครับแล้วก็ดับเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยแต่จะมีอยู่โหมดหนึ่งครับนั่นก็คือ directional track หลายคนบอกว่าอ้าวเราเดินเข้าไปหาเขาแล้วเขาถอยออกแล้วมันจะลงบนมือเราได้ยังไงอ่ามีวิธีถ้าคุณอยู่ใน directional track นะครับคุณเดินเดินแล้วเขาถอยหลังใช่ไหมครับคุณหยุดอยู่กับที่ครับหยุดอยู่กับที่สามวิเขาจะตัดการทำ directional track แล้วเขาจะเลื่อนเข้ามาหาคุณในระยะที่ใกล้แล้วคุณก็ไปเอาโดรนลงบนมือคุณได้นะมันง่ายแบบนี้นี่เองอันนั้นคือ step แรกบินอัตโนมัติต่อมาเป็น step สูงขึ้นมาอีกนิดนึงซึ่งผมแนะนำนะฮะว่าควรจะทำ step นี้เอาไว้นั่นคือการควบคุมด้วยโทรศัพท์มือถือครับใช้แอป DJI Fly นะครับบนโทรศัพท์มือถือของคุณเชื่อมต่อกับโดรนตัวนี้นะฮะพอกดเชื่อมต่อแล้วเนี่ยวางไว้ใกล้ๆกันเปิดเครื่องขึ้นมาเขาจะเจอกันใช่ไหมฮะแล้วคุณก็จะไปจอย Wi-Fi ลักษณะการเชื่อมต่อด้วยโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะเชื่อมด้วย Wi-Fi Direct ซึ่งเวลาคุณบินเจ้า DJI NEO ตัวนี้เนี่ยคุณจะสามารถ preview ภาพบนโทรศัพท์มือถือของคุณได้นะฮะผ่านแอป DJI Fly แล้วเขาปรับ layout เป็นแนวตั้งด้วยนะอ่าคุณจะเห็นภาพ preview อยู่ด้านบนแล้วก็มีเมนูให้เลือกซึ่งตรงนี้นะครับมันจะละเอียดขึ้นมากกว่าการบินอัตโนมัติขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งในทุกๆหมวดคุณสามารถปรับตั้งค่าได้นะครับทั้งระยะใกล้ไกลและความสูงสามระดับด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น follow หรืออะไรก็ตามแต่อย่างสมมติยกตัวอย่าง follow นะครับคุณก็เลือกได้ครับความสูงก็คือ low flat high low คือความสูงประมาณนี้ครับประมาณหัวเข่ามันจะเป็นมุมช้อนนิดๆแล้วเวลาคุณเดินไปเนี่ยมันก็จะเห็นแบบท้องฟ้าเยอะๆซึ่งมุมนี้จะดูยิ่งใหญ่มากนะครับกับ flat flat นี่คือเขาจะขึ้นมาระดับอกซึ่งก็จะถ่ายเราตรงๆอันนี้ก็จะแบบเน้นตัวบุคคลใช่ไหมครับหรือคุณอยากได้มุมสูงกดลงมาเล็กน้อยคุณเลือก high ครับเขาจะบินขึ้นไปสูงหน่อยแล้วก็กดลงมาส่วนระยะห่างระหว่างตัวโดรน ในทุกๆโหมดคุณเลือกได้ครับ close medium far close ก็คือประมาณ หนึ่ง เมตรถึง สอง เมตร medium ก็คือ สองถึงสาม เมตร far ก็คือ สี่ถึงห้า ไปจนถึง สิบ แล้วแต่โหมดนะครับ อย่างโดรนนี่เนี่ยคุณสามารถไปได้ไกลถึง สิบ เมตรเลยนะอ่านะฮะโดยเฉพาะโหมดอย่าง Circle คุณสามารถตีวงได้กว้างสุดเนี่ยคือ ยี่สิบ เมตรเลย เพราะฉะนั้นระวังนะครับ ถ้าคุณตั้งค่าเป็น ยี่สิบ เมตร คุณต้องแน่ใจว่ารัศมีรอบๆเนี่ยไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ แล้วโดรนคุณสามารถสวิงได้ในรัศมี ยี่สิบ เมตรนะฮะ การปรับด้วยมือถือเนี่ยก็จะช่วยให้คุณตั้งค่าโดรนได้เยอะยิ่งขึ้น บินได้ระยะไกลมากขึ้น แล้วก็มีความสูงต่ำที่เลือกได้ กับอีกอันหนึ่งคือมันปลอดภัยมากขึ้นครับ ถ้าคุณสั่งบินอัตโนมัติเนี่ย สมมติคุณตั้งโดรนนี่ไว้ สิบ เมตรเนี่ย แล้วถอยไปปุ๊บเนี่ย มันมีสิ่งกีดขวางก่อน สิบ เมตรเนี่ย คุณจะทำไงครับ ถ้ามันบินอัตโนมัติไปแล้วคุณหยุดมันไม่ได้นะ คุณต้องยืนดูมันพุ่งเข้าไปหาต้นไม้ <laughs> ใช่ไหมฮะ อันนี้อันตราย แนะนำให้ต่อมือถือเอาไว้ครับ เพราะถ้าคุณเชื่อมต่อกับมือถือเอาไว้ เวลามันบินไปแล้วเนี่ย ดูท่าไม่ค่อยดี คุณกด stop ได้นะฮะ คุณตั้งค่าได้ แล้วคุณก็กด start ได้ มันจะทำงานได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย ปิดท้ายด้วยโหมด manual ครับ นี่คือใช้มือถือคุณบินเลย บังคับเหมือนบินโดรนเลย ใครที่ไม่เคยบินโดรนมาก่อน อยากจะฝึกบินโดรนนะครับ ก็ใช้โหมดนี้ง่ายมากนะครับ ใช้มือถือของคุณสัมผัสบนหน้าจอเลย เขาจะมีจอยสติ๊กขึ้นมาให้ สอง ปุ่ม ซึ่งคุณก็สามารถปรับทิศทางได้เหมือนการบินด้วย joy control ของโดรนเลยนะครับ ก็คือขึ้นสูงลงต่ำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลัง สไลด์ซ้าย สไลด์ขวา คุณสามารถฝึกบินโดรนได้ด้วยรีโมทคอนโทรลตัวนี้ในโหมด manual ซึ่งก็จะช่วยให้คุณฝึกฝนได้ดียิ่งขึ้น ลืมบอกไปนิดนึงครับ ในการบินที่เราเชื่อมต่อด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ เขาจะใช้เป็น Wi-Fi Direct เพราะฉะนั้นระยะบินจะบินได้ไกลสุด ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณบินเกิน ห้าสิบ เมตรขึ้นไปก็ขึ้นอยู่กับคุณตั้งค่าไว้ในซอฟต์แวร์ว่าจะให้เขาหยุดอยู่กับที่ หรือจะให้ Return to Home ต่อไปเป็น step สามเลยนะครับ ถ้าคุณอยากบินโดรนตัวนี้นะครับ แบบมืออาชีพมากยิ่งขึ้น คุณก็ต้องพ่วงหรือว่าเชื่อมต่อกับชุดรีโมทคอนโทรลเลอร์ของ DJI ถ้าคุณซื้อชุด Fly More Combo มา เขาก็จะให้รีโมท อาร์ ซี เอ็น สาม ซึ่งคุณสามารถบินได้แบบโดรนทั่วๆไปเลยนะครับ ด้วยการเชื่อมต่อสัญญาณแบบ DJI โอ สี่ คุณสามารถบินได้ไกลถึง หกจุดเจ็ด กิโลเมตร และนอกจากเจ้าตัวรีโมท อาร์ ซี เอ็น สาม นะครับ DJI NEO ตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับชุดรีโมทชุดอื่นๆได้ด้วยของ DJI ไม่ว่าจะเป็นชุดรีโมทและแว่น Goggle สาม ตัวนั้นเนี่ยถ้าเชื่อมต่อเข้าไปแล้วคุณสามารถบินได้แบบ เอฟ พี วี เลยนะครับ ใส่แว่น Goggle แล้วก็ควบคุมผ่านรีโมท แล้วก็บินแบบ เอฟ พี วี นะครับ ซอกแซกได้เลยนะฮะ โอ้โห ตัวนี้ผาดโผนมากๆ นี่คือ step ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ นอกจากบินคล่องๆแล้วเนี่ย คุณสามารถแบบลอดช่อง ลอดต้นไม้ ลอดรูแคบๆได้ บิน ผาดโผนได้นะครับ แล้วก็พ่วงกับเจ้าตัวรีโมทคอนโทรลที่เป็น เอฟ พี วี Controller นะครับ ที่เป็นด้ามจับอย่างเงี้ยเหมือนปืนยิง อันนี้ก็บินแบบพลิกซ้ายพลิกขวาแบบนี้ได้เลยนะครับ เห็นบอกว่าในเฟิร์มแวร์ใหม่ๆเนี่ยที่จะตามหลังมาเนี่ยสามารถบินแบบตีลังกาแบบนี้ได้ด้วย <laughs> สนุกเลย แล้วก็มีท่าพลิกแพลงอีกท่าหนึ่ง ถ้าใครมีแว่นดูหนังนะครับ พวก Xreal นะครับ คุณสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือหรือกับรีโมทนะครับ แล้วจิ้มแว่นตัวนี้เข้าไปแทนนะคุณไม่ต้องมีแว่น goggle ของ DJI เลยนะ คุณใช้แว่น Xreal เสียบเข้าไปแล้วก็บินแล้วก็มองภาพผ่านแว่นได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งเช่นกัน ต่อไปเป็นข้อมูลสเปคนะครับ DJI NEO เนี่ยถ่ายภาพนิ่งได้ สิบสอง ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุด สี่ เค สามสิบ เฟรม bitrate เจ็ดสิบห้า เมกะบิต per sec แล้วถ้าอยากถ่าย slow นะครับ ให้ปรับมาเป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ก็สามารถทำ slow motion ได้ เซ็นเซอร์กล้องของเขาจะเป็นขนาด หนึ่งส่วนสอง นิ้วนะครับ และโดรนตัวนี้นะครับ ไม่มีช่องใส่แผ่น memory นะครับ เขามี memory มาให้ในตัวเลย ยี่สิบสอง กิกครับ พอเมมเต็ม คุณก็มาเสียบสาย ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ถ่ายโอนไฟล์ออกได้ อันนี้ก็สะดวกดีไม่ต้องไปหาซื้อแผ่นเมมให้เสียเวลา แต่ว่าต้องคอยโอนถ่ายไฟล์ออกบ่อยๆ แบตเตอรี่นะครับไซส์เล็กมากนะครับ ต้องใช้ของมันโดยเฉพาะนะครับ ความจุก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า มิลลิแอมป์แนะนำให้ซื้อ Fly More Combo ครับ ได้แบตสามก้อนเลย เพราะว่าแบตหนึ่งก้อนเนี่ยบินกันจริงๆเนี่ยนะฮะ เอาแบบว่าเหลือระยะบินกลับด้วยนะครับ ไม่เกิน แปด นาทีนะในสเปคอาจจะบอกว่าบินได้ สิบแปด นาที แต่ชีวิตจริงเราบินไม่ได้ สิบแปด แล้วครับ เพราะว่ากว่าเราจะขึ้น กว่าเราจะไป กว่าเราจะกลับนะฮะ ต้องเหลือแบตสำรองไว้ด้วย เพราะฉะนั้นบินจริงๆได้ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีครับ แล้วก็มีความสามารถพิเศษอย่างเช่นการบันทึกเสียงนะฮะ โดยปกติแล้วเราบินโดรนเนี่ยเราบันทึกเสียงไม่ได้ครับ เพราะว่าเสียงใบพัดเนี่ยมันจะดังมาก บันทึกเสียงไปก็ไม่ได้ยินอะไร แต่ DJI NEO เนี่ยบันทึกเสียงได้ คุณเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ แล้วคุณบินไปใช่ไหมครับ เขาใช้ไมค์ของโทรศัพท์มือถือนี่แหละบันทึกเสียงให้คุณ แล้วเขาก็ตัดความถี่เสียงของใบพัดด้วย เรียกว่าตัดเสียงโดรนออก ทำให้คุณสามารถทำ vlog ได้นะครับว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังเดินชมบรรยากาศอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งนี้นะคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ไม่มีเสียงโดรนครับ ยกตัวอย่างการทำ vlog นะครับเนี่ยผมถือมือถืออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะบันทึกเสียงจากมือถือ โดยที่ตัดเสียงใบพัดของโดรนในขณะที่ทำงานด้วย เพราะฉะนั้นวิดีโอที่คุณเห็นอยู่นี้ก็จะไม่มีเสียงโดรนเลยนะฮะ เหมือนมีตากล้องเดินตามผมเลย โดยที่อัดเสียงได้ด้วย นี่เป็นไง แปลกใหม่ไหม วงการโดรนเนี่ยบินแล้วมีเสียงได้ด้วยนะ พูดเป็น vlog ได้เลย <laughs> เจ๋ง DJI NEO นี่นะครับ เนื่องจากเขาเป็นโดรนลำเล็กๆนะครับ ใบพัดก็เล็ก เพราะฉะนั้นเรื่องของการสู้ลมเขาก็จะสู้ได้ไม่เท่ากับโดรน DJI รุ่นใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้จะสามารถสู้ลมได้ระดับ สี่ นะครับ คือเป็นลมที่มีความเร็วลมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้บินสู้ได้สบาย เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังเวลาคุณบินริมทะเลนะครับ ลมพัดแรงๆ หรือว่าบินบนยอดเขาบินบนที่สูงๆ แล้วลมแรงๆเนี่ยนะฮะ เขาจะสามารถเอียงลำเพื่อบินสู้ลมได้ แต่ การบินสวนลมอาจจะเป็นเรื่องยากนิดหนึ่ง ปิดท้ายด้วยข้อควรระวังนะครับของการบินโดรนหนึ่งคือโหมดอัตโนมัติเนี่ยผมแนะนำให้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือไว้นะครับ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินคุณยังสามารถกด stop ให้เขาหยุดกลางทางได้ สองก็คือการบินในบ้านนะครับ เนื่องจากเซ็นเซอร์วัดความสูงของเขาเนี่ยนะฮะถ้าพื้นบ้านใครเนี่ยเป็นพื้นกระเบื้องแบบเงาเงานะครับแบบแบบมองแล้วสะท้อนได้เลยเนี่ยแนะนำว่าอย่าบินในบ้านครับ เพราะว่าพอเซ็นเซอร์เขามองลงไปที่พื้นแล้วเนี่ยมันสะท้อนเขาจะจับความสูงไม่ได้ละ ทีนี้ตัวโดรนเนี่ยจะบินไม่นิ่งแล้วครับ มันจะสวิง รวมไปถึงเรื่องของการบินเหนือน้ำด้วยนะครับ บินเหนือน้ำได้นะครับ แต่ต้องบินสูงสูง สามถึงสี่ เมตรขึ้นไป อย่าบินเหนือน้ำในระยะประมาณ หนึ่ง เมตรหรือ สอง เมตร เพราะว่าเซ็นเซอร์วัดความสูงเนี่ยเขาจะสะท้อนน้ำและเขาจะวัดความสูงไม่ได้ แล้วโดรนก็จะเกิดอาการบินแบบไม่เสถียรทันที เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับ รวมไปถึงดูระยะการบินด้วยนะครับว่ามีสิ่งใดกีดขวางอยู่หรือเปล่า ถึงแม้ว่าเขาจะมี propeller guard เนี่ยนะฮะ เวลาบินชนอะไรเนี่ยอาจจะไม่เสียหาย หรือโดรนตกอาจจะไม่พัง แต่ก็ไม่ชนน่าจะดีกว่าครับ เป็นไงครับ ดูรายละเอียดแล้วน่าใช้ไหมครับ โดรนตัวนี้ DJI NEO นะครับ มีให้เลือก สอง ราคา ชุดซิงเกิลของเขาเนี่ยครับ แบตก้อนเดียว หกพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วก็ชุด Fly More Combo นะครับ ได้แบตเพิ่มอีก สอง ก้อนเป็น สาม มีตลับเคสชาร์จแบต แล้วก็รีโมท อาร์ ซี เอ็น สาม ให้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หาซื้อได้ที่ Big Camera นะครับ และต้องขอบคุณพิกซัสด้วยนะครับ ที่ส่ง DJI NEO มาให้ผมรีวิว ไปหาซื้อกันนะ น่าใช้มาก ๆ เลย ไปเที่ยวครั้งหน้า คุณมี DJI NEO ไว้ถ่าย Selfie มุมสูงหรือยัง